ใครหน้าบานแก้มเยอะเหนียงย้อยมาฟังทางนี้
เขาว่าหัตถการที่ช่วยได้เนี่ยก็คือ fat กับโบท็อก
พวกเธอก็น่าจะเคยฉีดกันใช่ไหม วันนี้ฉันมาลองฉีดที่หนึ่ง จะบอกว่าประทับใจมากคือที่โซลคลินิกพัทยาครั้งแรกเลย
ก็คือ
ก่อนฉีดเราก็ต้องแปะยาชาใช่ไหมที่งงคือแปะเสร็จแล้วพนักงานพาเดินไปไหน
แต่
แกคือเขามีห้องรับรองส่วนตัวระหว่างรอยาชาออกฤทธิ์ก็คือฟรีสไตล์ได้เลยค่ะทีวีเอยขนมเอยคือบริการดีมากถึงเวลาขึ้นเขียงคุณหมอก็จะเข้ามาอธิบายแล้วก็เริ่มฉีด
ระหว่าง ค่ะ ถึง
ฉันก็ฉีดโบท็อกก็คือฉีดที่กรามเนาะ
ค่ะ
เพราะว่าเป็นคนอีสานเคี้ยวข้าวเหนียวเยอะ
เคี้ยว
กรามก็จะใหญ่นิดนึงค่ะ ระหว่างทำก็จะมีเจ็บบ้างเล็กน้อยนะคะ เพื่อความสวยเราทนได้ค่ะ เสร็จแล้วออกมาหน้าก็จะตุยตุย
เหมือน
อมอะไรอยู่ในปาก คุณหมอก็แนะนำให้เคี้ยวหมากฝรั่งแล้วก็ดื่มน้ำเยอะๆค่ะ
เพื่อให้ตัวยาทำงานได้ดี
ส่วนนี้ก็เป็นผลลัพธ์หลังจากฉีดไปแค่ ห้า วันนะคะ รู้สึกว่ากรอบหน้ามันชัดขึ้น เนี่ยเวลาหันข้างอะไรคือรู้สึกมันเรียวขึ้น ใครกำลังมองหาคลินิกดีๆ เพื่อฉีดหน้านะคะ หงแนะนำที่โซคลินิกเลย
ไม่ว่าจะเป็นสถานที่ตั้งที่ติดถนนใหญ่เดินทางได้สะดวก การบริการที่ดีและมีคุณภาพถึงแพทย์ที่มีประสบการณ์จากเกาหลีใต้
รวม เราก็รู้สึกมั่นใจว่าผลลัพธ์ที่ออกมาต้องดีแน่ๆ แล้วมันก็ดีจริงๆค่ะ